สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox แบบที่ชื่อว่า Bear Alpha กันนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็จะไปดู secret ตรง obby นะทุกคน จำไม่ได้แล้วว่าเคยบอกไปยังแต่น่าจะบอกไปแล้วนะทุกคน พอคลิปแต่ละคลิปมันนานมากก็เลยลืม เมื่อกี้ผม reset นะฮะ I want to go out the map อะไร ไหนอะคนไหนพูด เอ้ย อ้าว เฮ้ย ออกไงวะ I'm now outside เย มันโกงมากเลยนะทุกคน ติดบั๊กออกข้างนอก เพราะแบบนี้มันติดบั๊กบ่อยมาก อย่าไปคุยกับ Sam ก่อน Sam ก็นี่ฮะทุกคน ปีโทษโชว์เทพหน่อย โชว์เทพกันเลยทีเดียว อืม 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 โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคน ด้านบน เอ้ย โอ้ my god มันมีด้านบนด้วยนะทุกคน แต่ว่าด้านบนมันบังเอาไว้ โอ้ my god คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ไม่ได้มาเล่นเบ ไม่ได้มาเล่น gameplay แค่จะมาบอกความลับนะคะทุกคน จะไปคุยกับเจ้าไว้กับ Sam โอ้ย ช่างมาเถอะ ผมไม่ได้กลางค่ะทุกคน ก็แบบเดินแล้วมันอยู่ตรงนั้นพอดี นี่นะทุกคน เดินมาตั้งแต่ตรงนั้นเหมือนเดิมมาเดินตรงมาแล้วก็ตก นี่ เอ้ย มีบล็อก อันนั้นด้วยจางๆด้วย แล้วก็มาที่ Sam ที่ของ Sam Sam waiting place เป็นเพลงของแบบสคูลแต่มันเร็วขึ้น อะไร Sam Oh my god อยากเล่นฮาโลวีนของ Bear Alpha นะคะทุกคน เพราะมันน่าสนใจมาก เพลงก็เสียงมั่วมาก ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่ ไม่มีอะไร อ่ะ ยังไม่มีอะไร โอ้จะพูดคำเดิมทำไม Sam งั้นออกกันแล้วกัน อืม ต่อไปไปดูที่ whitey นะคะทุกคน บางทีก็ แต่เรียกง่ายๆคือไวท์นั่นแหละทุกคน น่าจะบอกไปแล้ว เพราะว่าผมเหมือนผมเคยเห็นในคลิปเบียร์เก่าๆ ก็คือตรงนี้ เดินชิดมุมไปเลย เดินชิดมุมไปเลยนะทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จริงมันมีให้ตอบคำถามด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ วู้เนี่ยถึงแล้ว ไม่วาร์ปอ่ะ เนี่ยวาร์ปละ สวัสดี เฮ้ย มันรู้ชื่อเราได้ไง อะไรไว้ มันมีปุ่ม นี่ไงปุ่ม ช่างมันเถอะ ไว้ whitey เรายังไม่ผ่านตรงนั้น เฮ้ย วาร์ปเร็ว yes หรือเปล่า วาร์ปแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้ you are listen to power ได้เหรียญตามใหม่มาด้วย <laughs> ข้างล่างมีอะไรไหมวะ จะอ่านก่อนดีกว่า ที่มีคนไม่ค่อยมาทุกคน น่าจะมีแค่นี้แหละทุกคน ลงไปด้านล่างนะ เหมือนอันเดิมเลยนี่หว่า แล้วก็อีกตรงนึงนะคะทุกคน จำได้ว่าผมเคยพามาแล้วนะคะทุกคน ก็คือตรงล็อบบี้เก่ามันแล้วก็จะมีห้องลับ แล้วผมจำได้ว่าผมเคยพามาแล้ว แต่ตอนไหนไม่รู้ลืม เนี่ยอันนี้เขามีแล้วเหรอ ทำไมขึ้นไม่ได้ สวัสดีล็อบบี้เก่า แบร์ แบร์ทูทอเรียลยังไม่มีเลย เดี๋ยวซื้อไวเวอร์ หมี มันแมปอะไรเนี่ย ล็อบบี้ใหม่อีกอันนี้น่าจะเป็นแบบ Bear Deluxe ลูกบอล ไม่ใช่ลูกบอลอีกกอง ลูกบอลบ้าอะไรล่ะ โดนวาร์ปเรียบร้อย มันมีสองที่นะทุกคน มีใครไหม ไม่มี แต่มันมีบางครั้งนะทุกคนที่มีคนมาหลายคน มันมีสองที่ มันจะไปอันที่ใกล้ที่สุดก่อน อะไรตรงนั้นดำๆ เนี่ย เจอละ This is where my home เขียนยังไม่ตรง เพลง เพลงของแมปที่ผมคิดมันคล้ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวสักพักเสียงมันจะดัง อุ้ย เดินตรงไปแบบนี้เรื่อยๆ ทำไมเดินแล้วมันเหมือนมันติดวะ เฮ้ย ทำไมมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ เนี่ยมาแล้ว แล้วก็มีแบร์ที่มันเป็นหมีแบบ เอ้ย มี sam ด้วย อันนี้เป็นโอเมนวันนะคะ ในแบร์ดอกจัน แล้วก็เออร์เลอร์แบร์ในแบร์อัลฟา ตอนนั้นในนั้นผมเหมือนผมเห็นอะไรที่มันเหมือนเบคอนนะคะ เบคอนแฮร์ ตกใจเลย หลังจากที่ sam แล้วผมกำลังจะไปดูเออร์เลอร์แบร์ค่ะทุกคน นั่นแหละ ผมตกใจเลย หึ อะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้นี้ มันแบร์ อ้าวเหลือหนึ่งคน ช่างมาเถอะ รีบๆไปนะทุกคน มีคนพยายามไป ล็อบบี้เก่า เพื่อนไปด้วยกัน
You are the one thousand visitor come here.
ไปที่อีกอันหนึ่งนะคะทุกคน ไปกัน มันตามมาไหมวะ ดูเหมือนจะไม่ตามมา ผมต้องไปเช็คนะคะทุกคนเรื่องอะไรนั่น มา ด้านหลังมีอะไรไหมไม่น่ามี มันจะใกล้ๆทางตันนะคะทุกคน ตรงโน้นนะคะทุกคนที่มันเป็นสีฟ้าๆบังหน้าไว้ ไม่รู้ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นด้วยไอ้เนี่ย แต่ที่ผมเห็นด้านนอก เหมือนแบบ ความอิ่มตัวของแสงมันแรงสุดนะคะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เพราะตัวผมเป็นสีแดงเลย แล้วพื้นมันเป็นสีไข่แล้วก็ตรงนี้มันเป็นสีอะไรวะไม่รู้สีฟ้าหรือเปล่า ด้านบนไม่แน่ใจค่ะทุกคนเพราะมันไม่เห็น อันนี้เพลงด้วย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเป็นแดง นั่นแหละ เนี่ย เนี่ยนะทุกคน นี่ทางตัน นี่ ตัวแดง ตัวแดงแล้วภาพมันก็เหมือนพิกเซลน้อย This is where my friend เพลงมันไม่ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะทุกคนมีแค่นี้แหละ my friend อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น แบบผู้หญิงหรือเปล่าเพศหญิงแล้วก็ whitey แล้วก็ sam ซึ่งความลับก็ยังมีมากกว่านี้ค่ะทุกคน แต่ว่าผมยังหาไม่เจอทุกคนซึ่งก็ ก็ถ้าอยากให้ทำแบบมีถ้ารู้ความลับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะทุกคน แล้วก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมาโอเคส่วนตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวนะอะไรอะ อย่าบอกไปโหวต Hospital Nightmare แมปอะไร โอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ มาทุกคน เป็นแมป Hospital Nightmare ด้วย มาเลย โอ้ยลืมลืมเพิ่มแสง ไม่ใช่ดิลืมเพิ่มคุณภาพนะทุกคน นี่ ตายแน่ Survivor เพราะเราเก่งแบบนี้จัด หมีมันอ้าว เร็วจังวะ อืมโอเคนะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย